ค่ะ ในส่วนของบทที่ ห้า นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติเพื่อตัดต่อวิดีโอค่ะ ในบทนี้นะคะจะพูดถึงในเรื่องของการเร่งความเร็วและการลดความเร็วของวิดีโอค่ะ การปรับขนาดของวิดีโอ และการตัดต่อความสั้นยาวของวิดีโอ รวมไปถึงการ Export ไฟล์วิดีโอเพื่อนำไปใช้งานในลำดับถัดไปเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะเริ่มไปดูจาก เอ่อ เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือการเร่งความเร็วและลดความเร็วของวิดีโอค่ะ ค่ะ ในส่วนของการปรับความเร็วของวิดีโอนะคะ เมื่อเราเข้ามาตรงหน้าวิดีโอแล้วค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะปรับความเร็วของตัววิดีโอใช่ไหมคะ ให้มันเร็วขึ้น ให้เราเนี่ยค่ะ กดที่ตัววิดีโอให้ขึ้นแถบสีเหลืองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ให้เราเนี่ยไปที่ตัวเมนูขวามือ ไปที่ชื่อว่าความเร็ว เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะบอกความเร็วของวิดีโอของเราอยู่นะคะ ก็คืออยู่ตรงที่เลขหนึ่ง ดังนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยค่ะ ต้องการให้วิดีโอเร็วขึ้น เราก็ต้องเลื่อนไปทางขวามือเพื่อให้เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า สอง หรือตามความเราต้องตามความที่เราต้องการเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากให้ช้าลงเนี่ยค่ะ เราก็ลดหรือว่าปรับไปทางซ้ายมือ ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า อันนี้คือน้อยที่สุดนะคะ อ่า ดังนั้นอันนี้เราต้องการที่จะให้มันเร็วขึ้นนะ เราลองเพิ่มไปในส่วนของหมายเลขสองดูนะ เสร็จแล้วเรากดที่เครื่องหมายถูกต้องค่ะ เราลองเล่นวิดีโอดูกันเลยนะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะ เร็วขึ้นไหม อ่า อันนี้จะเป็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างวิดีโอที่เราเร่งความเร็วแล้ว แล้วก็วิดีโอที่เราเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เร่งความเร็วนะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับค่าใดๆนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะระหว่างวิดีโอที่หนึ่งแล้วก็วิดีโอที่สอง ตรงมุมซ้ายมือด้านบนเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเร็วบอกเราอยู่นะ ก็คือ สองจุดศูนย์ เห็นไหมคะ แล้วก็รูปที่ว่า เอ่อ คลิปวิดีโอที่เราเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ทำการเร่งความเร็วนะคะ ก็มุมซ้ายมือจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ยังไงทุกคนลองไปปรับความเร็วเร่งกันดูนะคะ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการ เอ่อ นำเสนอวิดีโอในเรื่องของการปรับขนาดวิดีโอค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของการเลือกขนาดของวิดีโอนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราไม่ได้ ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอไปก่อน แล้วก็ค่อยมาปรับขนาดทีหลังนะคะ ในส่วนของขนาดวิดีโอเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกตั้งแต่เริ่มต้นการใช้งานนะคะ โดยการที่เราเนี่ยไปเริ่มสร้างตัวโปรเจกต์ของเราเลยค่ะ เมื่อเรากดสร้างไปแล้วใช่ไหมคะ มาสู่หน้าก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยค่ะ ทางตัวแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ เขาจะให้เราเลือกขนาดตามความเหมาะสม ตามความที่เราต้องการนะคะ เราสามารถเลือกขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะมีด้วยกัน ห้า ขนาดนะคะ ก็คือ สิบหกต่อเก้า เก้าต่อสิบหก หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สามต่อสี่ สี่ต่อห้า แล้วก็ สองจุดสามห้าต่อหนึ่ง ค่ะ อ่า ในส่วนนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันก็จะอยู่ในส่วนของ สิบหกต่อเก้า เป็นขนาดของช่อง YouTube นะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะ อ่า จะเป็นในเรื่องของโหมดแสดงรูปภาพ เราขนาด เราต้องการขนาดที่พอดี เต็มจอ อัตโนมัติ พอดีเนี่ยคือเขาจะให้ เอ่อ เขาจะมีเฟรมของการตัดต่อวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างนิดนึง ในการตัดต่อวิดีโอ อาจจะทำให้เราเนี่ยดูสะดวกขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราเลือกเต็มจอเนี่ยค่ะ เต็มจอเนี่ยก็คือเขาจะไม่มีพื้นที่ว่างด้านข้างให้เรานะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของวิดีโอที่เต็มจอเลย ในส่วนของอัตโนมัติก็คือเขาจะปรับวิดีโอให้เราเองในโดยอัตโนมัติ อ่า เราไม่จำ เราไม่จำเป็นต้องเลือกว่าพอดีเต็มจอหรืออะไร ถ้าหากว่าเราเลือกอัตโนมัติตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ ตัววิดีโอของเราเนี่ยค่ะ เขาจะปรับกันอัตโนมัติเลย แต่ส่วนใหญ่ก็นิยมใช้แบบพอดีนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาของรูปภาพ ระยะเวลาเปลี่ยนฉาก ความเร็ว อะไรพวกนี้นะคะ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของเบื้องต้นเนาะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของระยะเวลาการเปลี่ยนฉากต่างๆ เบื้องต้นเลยค่ะ เป็น standard เลย แต่ถ้าหากว่าใครต้องการให้เปลี่ยนฉากช้ากว่านี้ เร็วกว่านี้ หรือว่าระยะของรูปภาพให้เลื่อนไปช้ากว่านี้ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ไปปรับภายในแอปพลิเคชันได้ระหว่างตัดต่อนะ หลักๆก็เป็นแค่นี้เลยค่ะ ในเรื่องของขนาดนะคะ และต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการตัดต่อความสั้นยาวของวิดีโอค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะจะพูดถึงในเรื่องของการตัดต่อความสั้นยาวของวิดีโอนะคะ เมื่อเรามาหน้าวิดีโอใช่ไหม เราจะสังเกตเห็นตรงสัญลักษณ์รูปบวกตรงนี้ไหมคะ อ่า ตรงนี้เนี่ยค่ะจะเป็นรอยต่อระหว่างคลิปวิดีโอนะคะ เราเนี่ยสามารถกดไปเพื่อแทรกวิดีโอหรือว่าแทรกมีเดียอื่นๆเข้ามาได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโออื่นๆที่เรายังไม่ได้นำมาเพิ่มในวิดีโอนี้นะคะ แต่ในในส่วนของวิดีโอนี้ เราจะพูดถึงในเรื่องของการตัดต่อความสั้นยาวของวิดีโอ สมมุติว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยค่ะมีวิดีโอที่ยาวมากแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการให้สั้นลงเนี่ยค่ะ เราจะมีวิธีการตัดยังไง ให้เราไปกดในตัววิดีโอก่อนเลยค่ะ อันดับแรก อ่า แต่ถ้าหากว่าเหมือนว่า อย่างตัวอย่างนะคะ เราต้องการที่จะตัดตรงนี้ เราก็ไปที่ตัดหรือว่าแยกค่ะ สังเกตเมนูด้านบนนะคะ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน หมายถึงว่าฝั่งซ้ายเราต้อง เราต้องการที่จะตัดฝั่งซ้ายทิ้ง คือเราจะไม่ใช้ฝั่งซ้าย ลองดูนะ อ่า เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายจะหายไป นี่ อ่า นี่จะย้อนกลับมานะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูนะ เราต้องการที่จะตัดไปทางขวาของหัวอ่าน คือหมายถึงว่า เราเนี่ยต้องการวิดีโอทางฝั่งซ้าย แต่ไม่ได้ต้องการวิดีโอทางฝั่งขวา เราต้องการที่จะตัดฝั่งขวาทิ้ง เราก็กดที่ตัดไปทางขวาของหัวอ่านปุ๊บ เห็นไหมคะ วิดีโอของเราเนี่ยจะสั้นลงทันที อ่า แต่ถ้าหากว่าเห็นภาพชัดๆเลยเนาะ เมื่อกี้อาจจะสั้นไประหว่างตัดไปทางซ้าย เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเราเอาวิดีโอ เราอยากเก็บวิดีโอตอนท้ายไว้ใช่ไหม แต่เราเนี่ยไม่ต้องการข้างหน้า เราก็เลือกได้เลยค่ะว่าตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ก็คือเราเนี่ยไม่ต้องการวิดีโอทางซ้าย ลองดูนะ อ่า เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการใช้ในเรื่องของการตัดไปทางขวาหรือว่าทางซ้าย อ่า แต่ถ้าหากว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ เราเนี่ยอยากจะแยกวิดีโอ เราไม่ได้ต้องการที่จะตัด แต่ว่าเราเนี่ยต้องการแยกในรูปแบบนี้ อ่า แยกเป็นสองวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะแทรกรูปภาพลงไปเนี่ยค่ะ ให้เราเนี่ยกดตรงนี้เลย กดที่วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัดหรือว่าแยกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะไปในเรื่องของตัวเมนูที่สามแล้ว แยกที่หัวอ่าน เรากดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นเครื่องหมายบวกตรงที่เส้นระยะเวลาของเราพอดีเลย อ่า จะเป็นวิดีโอเป็นวิดีโอจะกลายเป็นสามแล้วนะคะ อ่า แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยค่ะไปกดที่แยกและแทรกเฟรมภาพนิ่ง ในส่วนนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแยก แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นภาพนิ่ง เขาจะตัดมาเป็นภาพนิ่งให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนนี้คือเราไม่ต้องดึงภาพจากด้านนอกมาเลยค่ะ เขาก็จะตัดคลิปวิดีโอเนี่ยค่ะ ให้เป็นภาพนิ่งให้เราโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมาเพิ่มที่เครื่องหมายบวก ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถแทรกอื่นๆเข้าไปได้ อ่า ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ ค่ะ และวิดีโอต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของเอ่อหัวข้อสุดท้ายในบทที่ ห้า นะคะ ก็คือเป็นการ Export ไฟล์ การนำวิดีโอไปใช้งานในส่วนอื่นๆเนาะ ผ่านการที่เราเนี่ยตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้เราจะทำการ Export ไฟล์ บันทึกวิดีโอของเราเนี่ย เพื่อนำไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการนำไปลงพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องทำการ Export ไฟล์ เพื่อนำไปใช้งานค่ะ ค่ะ และในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการ Export ไฟล์ นำวิดีโอออกไปใช้งานค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะ เราจะ เอ่อ ไปในเรื่องของที่จะดึงวิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยนำออกไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการลง YouTube ลง Instagram หรือว่าลงโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยคือเราเนี่ยต้อง Export ไฟล์ออกไปก็คือเป็นการ เอ่อ จัดเก็บรูป เอ่อ จัดเก็บวิดีโอของเราเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในโหมดของพร้อมที่จะใช้งานนะคะ เมื่อเราตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนมองไปที่มุมขวาบนสุดเลยค่ะ ของตัวแอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นบนอยู่ อ่ะตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นการ Export ไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยค่ะ เพื่อนำไปใช้งานต่อ กดเข้าไปเลย อ่า ในส่วนนี้นะคะ เขาจะบอกว่าความละเอียดอัตราเฟรมเท่าไหร่ นี้เรา เราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยคือเราส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการตั้งค่า standard ของเขาไว้แล้วอะค่ะ อ่า เมื่อเราต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกวิดีโอได้เลยค่ะ อ่า ในส่วนนี้เรากดข้ามนะคะ ในระหว่างรอเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถออกไปแอปอื่นๆได้นะคะ ไม่งั้นเขาจะทำการอัปโหลดใหม่ โอเค อันนี้เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้วิดีโอนั้นขึ้นมาที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ